ค่ะศูนย์รับบริจาคโลหิตที่เป็นแนวใหม่ วิถีใหม่นี้มีความสำคัญกับ ยุควิถีใหม่โควิดหรือ New Normal มากค่ะ ทุกท่านคงจะเคยทราบว่าเราขาดโลหิตอย่างเฉียบพลัน ช่วงที่เราต้องล็อกดาวน์ปรากฏว่าเรามีจิตอาสาเกิดขึ้นมากมาย แต่จิตอาสาเดินทางมาที่ศูนย์บริการโลหิตไม่ได้ ข้ามจังหวัดก็ไม่ได้ ประกอบกับมีหลาย ๆ ท่าน ซึ่งวันนี้เราโชคดีมากที่ทางท่านครอบครัวเจริญศาสตรารักษ์เนี่ยได้บริจาคบ้าน ซึ่งเราเอามาทำเป็น Fix Station ทำหน้าที่คล้ายกับเป็นแฟรนไชส์ของศูนย์บริการแห่งชาติที่อยู่ที่อังรีดูนังสำหรับท่านที่เป็นชุมชนแถบนี้ซึ่งมีถึง ห้าสิบ ชุมชน สามารถเดินทางมาบริจาคที่นี่ไม่ต้องเดินทางไปไหนไกล เราพบว่าที่นี่เนี่ยมีผู้ที่สามารถบริจาคได้ถึงประมาณ สามแสน ท่าน เป็น regular donor หรือผู้บริจาคประจำของเราอยู่แล้ว ดังนั้นในการที่จะลดการเดินทางลดความแออัด จะเข้ากับวิถีใหม่หรือ New Normal ของเรา ก็จะช่วยให้ประเทศเราเนี่ยรอดจากการขาดโลหิตได้อย่างถาวรเลยค่ะ ปกติแล้วเนี่ยแต่ละปีประเทศเราทั้งประเทศต้องการโลหิตประมาณ สอง ล้านกว่ายูนิต ซึ่งจะมาจากสภากาชาดไทยล้านกว่ายูนิต นอกนั้นจะรับจากโรงพยาบาลต่างๆ ที่เป็นสาขาของเรา โรงพยาบาลสาขาเนี่ยเขาเจาะแล้วเขาก็ต้องส่งมาให้เราตรวจ ในกรุงเทพกับปริมณฑลอีก สิบสอง แห่ง เราเรียกว่าภาคบริการโลหิตแห่งชาติ หน้าที่คือเอาเลือดกระจายทั่วประเทศ ช่วงที่มีปัญหาเนี่ย เดิมเราบอกว่ามีคนต้องการร้อยคนเราจะให้ได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คน นอกนั้นก็จะต้องกระจายไปที่อื่นๆที่ต้องแจก พอโควิดมาเนี่ยเราจ่ายได้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางช่วงได้ถึงเพียง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น บังเอิญการเดินทางลด การผ่าตัดลด อุบัติเหตุต่างๆเนี่ยน้อยลง ก็จะพอกล้อมแกล้มไปได้ แต่มีประชาชนผู้ป่วยที่ต้องได้รับเลือดทุกวัน โดยไม่เกี่ยวกับอุบัติเหตุ ทาลัสซีเมีย หรือว่าเป็นฮีโมฟิเลีย หรือโรคอื่นๆ ที่จำเป็นจะต้องได้โลหิตประจำวัน เขาเดือดร้อน หรือแม้แต่ที่เราบอกว่าเลื่อนผ่าตัด หรือเลื่อนการรักษา โรคมะเร็งหลายหลายคนต้องได้รับเลือด เขาขาดเลือด เราไม่รู้เลยว่าคุณภาพชีวิต ของเขาเป็นอย่างไรในช่วงนั้น ต้องต้องเรียนว่ามีภัยมืดที่เรามองไม่เห็นเกิดขึ้นในช่วงนั้นจริงๆ แต่ว่าเรามีจิตอาสาสูงมากมาช่วยบริจาค ประกอบกับเราเปลี่ยนจากยูนิตใหญ่เป็นยูนิตเล็ก รถคันใหญ่ แปด เตียงเราย่อเหลือ สี่ เตียง สถานที่มีคนเปิดเช่น สามย่านมิตรทาวน์ต่างๆ เปิดเป็น ยูนิตให้เราเป็นพิเศษ ทำให้เรารอดชีวิตจนถึงทุกวันนี้ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ น่าชื่นใจว่าแม้ในวิกฤต ประเทศต่างๆ เราจะมีการ teleconference กันนะคะ ต่างประเทศไม่มีแบบเรา เขาวิกฤตกว่าเรารุนแรงมาก ของเรารอดได้ด้วยน้ำใจของคนไทยด้วยกันจริงๆค่ะ
ทั้งคุณพ่อคุณแม่พันตรีชินเจริญสัตราลักษณ์ นางทำเนาสิงหเสนี มีความตั้งใจที่จะให้เป็นสาธารณกุศลโดยสั่งพวกเราเอาไว้ ว่าถ้าเมื่อเราสิ้นชีวิตไปแล้วอะไรทำนองนี้ก็ขอให้ เอาให้บริจาคกับสาธารณะ พอดีน้องสาวเขาก็ไปได้ข้อมูลเกี่ยวกับทาง กาชาดมา เราก็เลยตัดสินใจโดยที่จะให้บ้านนี้ในนามของคุณพ่อคุณแม่และครอบครัว ตอนแรกก็คือบริจาคส่วนบ้านใหญ่นี้ แต่ในอนาคตก็คือหลังจากเราสิ้นชีวิตไปแล้วก็คือจะให้ทั้งหมดนะคะให้กาชาดท่านจะทำยังไงก็ได้ โดยก่อนที่จะให้พวกเราก็พยายามบูรณะทุกสิ่งทุกอย่างของบ้านนี้ให้เหมือนเดิมทุกอย่างเลย ซาบซึ้งใจนะคะว่าได้ทำทุกอย่างตามประสงค์ของคุณพ่อคุณแม่แล้ว และเราก็ พูดง่ายๆคือตายไปเราก็ไม่รู้จะเอาไปทำไม ก็ก็ได้ทำประโยชน์อย่างนี้ก็คิดว่าดีที่สุดแล้วค่ะรู้สึกภาคภูมิใจดีใจ ก็ขอให้ทุกคนช่วยร่วมกันบริจาคโลหิต จริงๆแล้วการบริจาคนี่จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยซ้ำนะคะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้บริจาคกันเยอะๆ